เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเนื้อน่องลาย ตุ๋นไฟกลาง นะครับ วัตถุดิบก็จะมี เนื้อน่องลาย1 กิโล ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีพริกไทยดำ มีชุดตุ๋นยาจีน และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือกัญชานะครับ กัญชาก็ประมาณสักหยิบมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตุ๋นด้วยไฟกลางๆนะครับ ตุ๋นไฟกลาง ตุ๋นไฟกลางก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ เปิดทิ้งไว้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าเราต้องการความละมุนเราก็ใส่ซอสญี่ปุ่นไปสักหน่อยหนึ่งพอประมาณนะครับ พอประมาณ นะเพื่อความนุ่มนวลกลมกล่อมนะครับ ซอสญี่ปุ่นนะครับ หลังจากเราใส่ซอสญี่ปุ่นไปแล้วเพื่อความ กระชุ่มกระชวย ตามไปด้วย อันนี้ก็คือ โสมนะครับ โสมสกัดจากเกาหลีนะครับ โสมสกัดก็เอาสักพอประมาณนะครับ พอประมาณ เอาพอเป็นกระใสนะครับ พอเป็นกระใสสักแค่นี้พอละ อย่าไปกินเยอะนะกินเยอะแล้วมันคักเอาสักแค่นี้พอนะครับ แค่นี้ อันนี้จะเป็นหัว ของโสมสกัดเข้มข้นนะครับ โสมสกัดเข้มข้น ช่วงนี้ก็ผ่านไปประมาณ20 นาทีนะครับ มันก็จะมีฟองขึ้นมา ให้เราช้อนฟองออกนะครับ ให้เราช้อนฟองออก อย่าลืมนะครับเวลาตุ๋นให้เราดูนะครับ ตุ๋นไฟกลางนะครับ เอาไฟกลางๆทีนี้หลังจาก ผ่านไปแล้ว5 ชั่วโมง ยังใช้ไฟกลางอยู่นะครับ ยังใช้ไฟกลางอยู่ หลังจากผ่านไปแล้ว5 ชั่วโมง เรามาดูกันนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไร นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสดูนะครับ เราไปลองเทสดู เอาชิ้นไหนดีเอ่ย ชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสดู นะครับ ว่า สูตรตุ๋น เนื้อลายไฟกลางจะเป็นอย่างไรนี่ครับ
ตอนนี้เราจะมาดูความนุ่มนวลของ เนื้อที่เรา ตุ๋นไฟกลางมา 5 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลา 5 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ความนุ่ม มาดูความนุ่มนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อเอ็น นะครับ มันนุ่มมากเลยนะครับนุ่มมากเลยนี่ครับ ยุ่ยเลยครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ยุ่ยเลย นี่จะเป็นส่วนของเอ็นนะครับ เนื้อยุ่ยมากนะครับ ลองดูนะครับ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย นุ่มจริงๆขอบอก รู้สึกว่านิ่มนวลมาก <coughs> นอกจากว่าเรา จะทำให้กินเล่นๆแล้วเนี่ย เราก็ยังเอาไปใส่ทำเป็นเกาเหลาได้นะครับน้ำซุปเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นน้ำซุปของเกาเหลาแล้วก็ลวกผักใส่เข้าไป แค่นั้นเอง นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือใบวัชพืชนะครับใบวัชพืชพวกนี้ นะก็กินไปเลยไม่ต้องไปทิ้งนะครับ กินไปได้เลยไม่ต้องทิ้ง เป็นชงกัญชาเนี่ยกินได้หมดอะ